สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาทำเมนู ที่มีชื่อว่าอะไรนะ ไก่อบปี๊บ
ปี๊บอบไก่
ปี๊บอบไก่ไก่อบปี๊บนะครับ มันเป็นไวรัลมากนะครับตอนนี้ช่วงนี้มันเป็น จะดังใน <coughs> แอป TikTok นะครับ เราก็อยากรู้เนาะว่ามันจะใช้เวลานานสักแค่ไหนแล้วก็ ทำออกมาแล้วอ่ะจะกินได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ผลงานวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามชมกันครับ นี่นะครับอันนี้อะไรครับเนี่ย
ทำการล้างหม้อครับ
ล้างหม้อเพื่อ
หุงข้าวครับผม
หุงข้าวครับไม่เกี่ยวกับไก่ครับ ไก่นี่ไก่อยู่นี่นะครับ เราก็ได้ทำการ หมักไว้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หมักไว้ประมาณห้าวัน
หมักห้าวันเลยเหรอป่านนี้หนอนขึ้นแล้วมั้ง
ใส่ตู้เย็นครับ
อ๋อใส่ใส่ตู้เย็นนะครับไม่ใช่ครับอันนี้ จะมี เครื่องหมักมีอะไรมั่งน้ำมันหอย กระเทียม พริกไทยไม่มีนะครับ เพราะว่าหมดนะครับปกติก็น่าจะใช้นะครับ นี่นี่นี่ ทำไมไก่ไม่มีหัวไม่รู้ ขาก็พิการไม่มีตีน เดี๋ยวเรามารอดูตอน อบเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่มลงมือแล้วนะครับ อันนี้ เราจะใช้ หม้อ หุงข้าวเก่านะครับแล้วก็ใส่น้ำ ไปในขวดนะครับ แปลกใจทำไมต้องเป็นขวดเบียร์ช้างเนี่ย นะครับเนื้อไก่ก็ อันนี้นะครับ อันนี้จะนอก เหนือจากที่เขาทำคือ อ ของผมนี่จะมีตัวล้อมเตานะครับ เพื่อให้ความร้อนเนี่ย ส่งขึ้นไป ผ่านตัวไก่ได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ว่าจะได้กินหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับ
ตรงใส่ถ่านนี่แหละลำบาก
แต่ถ่านก็ต้องรื้อออกมาไง
ไปความอยู่ตรงนี้
ตอนนี้เป็นสภาพ ไก่นะครับ ที่ เอามาเติมถ่านนะครับ รอบที่ อันนี้รอบที่เท่าไหร่นะ นี่รอบ รอบที่สามนะครับ
แต่ยังไม่ทาน
นี่นะครับ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยโอ้โห น่ากินมากครับ น้ำซุปแห้งแล้วครับ โอเคครับ วางเลยครับวางเลยวางเลย รอบนี้รอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้สแต็กหรือเปล่านะครับ
แต่แดม <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมมันไม่เหมือนของเขาอ่ะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย <laughs> อะไรกันครับผม
ไปบ้า
ไม่หมดหรอก
มันจะเหลือทำไมหกสิบวะ
ก็มันไม่พอแปดสิบเนี่ยของพี่ปูก็เลยของพี่เอ
เนี่ย
ไม่มึง
สแกนเหล้า
ไม่ใช่มึงก็สแกนให้หมดแล้วมึงก็สแกนต่ออีกอันนึงจะเหลือให้หกสิบทำไม
เออไว้สแกนเผื่อไว้
เอ้า ไอ้เหี้ยกูกล้าสแกนหกสิบบาทสแกนเหี้ยอะไรวะ
เอามันก็ได้ก็เพิ่มตังไง
ผมก็บอกให้สแกนในตรงไอติมมาไว้ให้พี่ต้อยเขา
เนี่ยเนี่ย มา test test
ก็ สแกนไอติมก็สแกนไปแล้ว
แม่มึงทักหากูเลย
ไหนไอติมของเขาอะอยู่ไหน
นั่นไง
อืม
ของสนิทอยู่ไหน
พี่หนิไม่กิน
อ้าวไอ้เหี้ยมึงมึงบ้าหรือเปล่าวะ
คุณปู่
เออ
คุณปู่กินแล้ว
โอ้
อ้าวจีผายแล้วนะ
เฮ้ยใช้ได้เนี่ย
มึงไปสแกนให้เขาเลย
อร่อยเนี่ย
นี่ของพี่ต้อยนี่
เอาแล้วของสนิทอ่ะ
กูไม่เอา
อืม
มันทุเรียน
นี่โอ้โห อร่อยอร่อย
จะอ้วกอ่ะ เสีย
เอา
บ้ากินไอติมต่อกันกูก็ไม่กินคนแน่อย่ามันเยอะมากเกิน
อืม
กูโพสไปแล้วมึงก็โพสตามกูไม่ได้แล้วหรอ
เอา
เอองั้นไม่พอ
เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนยายหลับอ่ะ ข้างทางร้อยสามสิบเลยลูกงามๆไม่ได้ปลูก
อะไรอ่ะ
ทุเรียน
แต่มันเออแต่มันนุ่มดีว่ะมันแบบข้างในมันนะ
ข้างในมันจะนุ่ม
อ๋อ
เออ
เพราะว่า
ตายแน่เหรอ
มันมีไอ้น้ำไง
สารของปืนก็มาแป๊บนึง
ไม่ใช่ผมใส่ยาปรับผ้านุ่มมาด้วยไง
อ๋อใครยังชั่ว
คอมฟอร์ตคอมฟอร์ต
จะหลับ
ทุเรียนมันดีอยู่นะทุเรียนนะ
นี่ น้ำ น้ำจิ้มเอาแบบอย่างนี้เลยนะครับ เขาไอ้พริก พริกป่น
น้ำปลาข้าวคั่วค่ะ
พริกป่นน้ำปลาข้าวคั่ว
ไม่นอนเหรอเปเปอร์ไม่เอาแล้วเหรอ
นอนเนี่ย
เหรอ
หมับ หม่มเข้าไปแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสรุปแล้ว ได้นะครับก็อร่อยด้วยแต่ว่า มันจะได้ผลตอน สองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงนี่ก็คือสุกแล้วนะครับสามชั่วโมงเนี่ย ที่ปล่อยทิ้งไว้อะมันจะ นิ่มเกินไปนะครับแล้วก็ มันจะทะลุลงไปนะครับเหมือนอ่าช่วงท้ายคลิปนะครับมันก็เลย ไม่สวยนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือตัวแปรสำคัญนะครับก็คือมีที่ล้อมนะครับเพื่อให้ไฟนะครับหรือว่าอุณหภูมิเนี่ยมัน ส่งผ่านขึ้นไปถึง ภายในที่เราอบไก่ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าใคร คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็ กดแชร์นะครับ ช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอ่านี่นะ กด Subscribe นะครับช่วยติดตามนะครับช่อง Fighting Fish ชลบุรีด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม